ครับวันนี้หลังจากที่ ทาบฝากเลี้ยงในกระถางซึ่งเป็นต้น เสียบยอดเอบิวหรืออาบิวครับ เพาะไว้ในกระถางหลังจากผ่านมาอธิบายวิธีทำไอย้อนกลับไปดูที่คลิปก่อนก่อนนะครับ ควันตัดท่อน้ำเลี้ยงครับ ขูดตัดท่อน้ำเลี้ยงครับ ให้มาเลี้ยง ยอดข้างใต้ ต่อไปจะเจริญ จะไม่ขึ้นไปเลี้ยงข้างบนครับ ขูดเยื่อเจริญออกให้หมด ก็หลังจากนี้ อีกประมาณ ยี่สิบ วันก็มากรีด กรีดออกกรีดออกเสร็จก็ตัดไปเลยนะครับ สาเหตุที่เราเปลี่ยนยอดสายพันธุ์นี้ดูครับ ลูกเขาจะดกมากต้นนี้ ผลเขาก็จะใหญ่แต่เนื้อข้างใน นิ่มเละไม่อร่อยครับ โดยประมาณ หลังจากนี้ก็ จะไม่ตัด ตรงนี้นะครับตัด ให้พ้นไปอีกนิดหนึ่งเพื่อค้ำ ดูครับ ไม่คุ้มกับการลงทุนครับรสชาติไม่อร่อย อย่างต้นนี้เป็นต้นทาบกิ่ง เอามาจากต้นที่ลูกใหญ่ ดกเปลือกบางครับรสชาติอร่อย หลังจากประมาณ ต้นนี้ เกือบสองเดือนแล้วครับธรรมดาก็โดยประมาณสักเดือนครึ่งก็ ติดแล้วครับก็จะประสาน อันนี้คือคานควันตัดท่อน้ำเลี้ยง ไว้ประมาณโดยยี่สิบวัน หลังจากนี้นะครับ ก็มาตัด ยังมีกิ่งเดิมอยู่ก็เอาไปปลูกได้นะครับ อันนี้คือยอดแขนงของ ต้นตอ อันนี้ยังไปปลูกได้อีกนะครับ ต้องระวังหน่อยเผื่อโดนยอด โอ้ โอ้ดูครับ หลังจากนี้ อีกประมาณ อีกประมาณยี่สิบวัน ก็มากรีด เอาแผ่นเล็บกับเชือกฟางออกนะครับแล้วแล้วก็ตัดไปปลูกได้ครับครับนี่คือเป็นอีกวิธีหนึ่งที่เราจะเปลี่ยนยอด ทำหลายคลิปนะครับเพื่อนๆลองไปใช้ได้ผลมากครับลดต้นทุนครับเพื่อนๆสวนคุณชายปลูกไม้หลากหลายรวมด้วยเอบิว ช่วยขวาก กดติดตามช่วยสวนคุณชายด้วยครับขอโทษครับ